นี่ ทำอะไรนะ เอ่อ อะไรอะ นี่ หรือว่าจะ ก็ไม่ได้พูดอะไรผิดไม่ใช่หรือไงอะ ว่าคนน่ารักชอบขี้โม้น่ะฮะ อย่า อย่าบอกนะว่า ตอนนี้เรา กับคนน่ารัก เคยเห็นอะไรแบบนี้ในมังงะ ต้องใช่แน่ๆเลย ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ ใช่แน่ๆหรือหรือว่าจะ จะทำเรื่องพวกนั้นน่ะ ในที่สุดก็เผยธาตุแท้จริงออกมาแล้วสินะ คนหน้า ไม่สิ เจ้าพวกลามก อย่านะ ดูนะเจ้าพวกลามก เอ่อ เอ๊ะ เออคือ แค่ลูบหัวงั้นเหรอ ยังไงก็ไม่เชื่อใจอยู่ดีหรอกเจ้าพวกลามก นี่